สวัสดีครับอยู่ที่ชิตวาค้าไม้นะครับบางใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับมานำเสนอนะครับเป็นไม้สักนะครับขนาดพิเศษนะครับขนาด 5 นิ้วนะครับความยาว 2 เมตรนะครับผมเป็นไม้สักรางลิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนแล้วก็เดี๋ยวโปรโมชั่นเนี่ยจะบอกช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูตัวพื้นไม้ก่อน ให้ดูตัวเนื้อไม้นะครับเนื้อไม้ตัวนี้เป็นไม้สักอบแห้งนะครับคัดเกรด A นะครับให้ดูนะครับผมอบแห้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรับใสนะครับตัวหน้ามันสามารถนำไปปูใช้งานได้เลยนะครับหน้านะครับตัวนี้เป็นขนาดพิเศษนะหน้าที่ 5 นิ้วเต็มนะครับผมแล้วก็ความยาว ให้ดูความยาว ได้สั่งไป นี่ได้ 2 เมตรเต็มนะครับผมทำรางลิ้นเรียบร้อยนะครับมีความหนาอยู่ที่ 2 เซนเต็มนะฮะ ให้ดูตรงนี้นะครับครับผมก็คือรางลิ้นเนี่ยมันจะมีฝั่งตัวผู้แล้วก็ฝั่งตัวเมียนี่ครับนำไปประกบได้เลยโดยวิธีการปูนะครับต้องวางตรงก่อนแล้วก็ปูตัวนี้ลงบนตรงไม้นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับตัวไม้ตัวนี้ครับ5นิ้วคูณ2เมตรนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับก็ราคาขายนะครับวันนี้ให้ไปเลยนะครับที่ 2,700 บาทต่อตารางเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นเฉพาะไม้นะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 78 ตารางเมตรนะครับของมีจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มนะสำหรับไซส์นี้ครับ5นิ้วยาว2เมตรนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมถ้าสนใจก็เข้ามาดูสินค้าก่อนนะครับที่สาขาบางใหญ่นะครับชิตวาค้าไม้ครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าจะไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนเพิ่มเติมมาได้นะครับมีทั้งบริการนะครับขายส่งจัดส่งแล้วก็รับติดตั้งครบวงจรโดยผมชิตวาค้าไม้นะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ